สวัสดีลุง
สวัสดีจ้ะ
อันนี้ที่พ่อส่งมาช่วยใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ
เดี๋ยวเอาเชือกมาทำไมอ่ะ
ปีนเขาโรยตัวจ้ะ
นี่ ถามจริงนะเนี่ยมันมีแต่ทุ่งนา มีแต่ป่า เอามาโรยตัวอะไรเนี่ย
เผื่อเผื่อไว้จ้า
เก็บไว้มาตราสังตัวเองนะเชือกเนี้ย นี่ ชื่ออะไรเนี่ย
ซองดูฮีจ้ะ
โอ้โหอายุปูนนี่ชื่อยังจังไรอีกเหรอ โอ เคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไรเนี่ย
ผมป่วยครับ
เป็นโรคอะไร
ซีดูไล
โอ้ย นี่พ่อส่งมาช่วยหรือเป็นภาระคุณเนี่ย นี่ยืนกับปู่เย็นหรือว่ายังไม่รู้เลยนะ ไหวนะ
จ้ะ
สองดูฮีพวกเราปิดหน้า เดี๋ยวเดี๋ยว มองเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นจ้ะ
โอ้โหปิดแต่หน้าไม่ต้องปิดตา โอ้ กลับไปเลี้ยงหลานไป สองดูฮีจัดการมัน โอ้ โหส่งคนแก่ไปแม่งกล้าเตะเลยอะเอ้า ไม่ทำไมไม่เข้าไปช่วยสองดูเฮีย
ลูกพี่ไม่ได้สั่งครับ
โธ่ไปช่วยสองดูฮีเร็ว เอ้ยเอ้า นี่กูมาสอนเด็กอนุบาลอยู่หรือเปล่านี่ต้องสั่งทุกอย่างเลยเนี่ย มาวันนี้มานี่ โอ้โหไอ้พันเขาแก่กว่าพ่อมึงยังเตะลงอย่างนี้เนี่ย สภาพนี้ไม่น่าห้าวหาญเลย เอา ดูอะไรไปช่วยเขาสิ
หนักเสียงครู
มันใช่มวยอะไรของมันปะ ลุงซองดูฮีนอนนอนอยู่นี่ก่อนนะ ไอ้ ลุก